ลักษณะหนทางแห่งความหมดจดทางมีองค์แดเป็นทางอันประเสริฐกว่าทางทั้งหลายบทแห่งอริยสัจสี่ประเสริฐกว่าบททั้งหลายวิราคธรรมประเสริฐกว่าธรรมทั้งหลายผู้มีพุทธจักขุป,ประเสริฐกว่าสัตว์สองเท้าทั้งหลายนี่แหละทางเพื่อความหมดจดแห่งทัศนะทางอื่นมิได้มี เธอทั้งหลายจงเดินตามทางนั้นอันเป็นที่หลงแห่งมารเธอทั้งหลายเดินตามทางนั้นแล้วจากกระทำที่สุดแห่งทุกได้ทางเราบอกแล้วแก่เธอทั้งหลายเพื่อการรู้จักการถอนซึ่งลูกศรความเพียรเป็นกิจอันเธอทั้งหลายพึงกระทำตถาคตทั้งหลายเป็นเพียงผู้บอก ผู้มุ่งปฏิบัติแล้วย่อมพ้นจากเครื่องผูกแห่งมารเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์นั่นแหละเป็นทางแห่งความหมดจดเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่ปเป็นทุกข์ igual, นั่นแหละเป็นทางแห่งความหมดจดเมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าทำทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาเมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์นั่นแหละเป็นทางแห่งความหมดจด